การไฟฟ้านครหลวงร่วมกับการประปานครหลวงจัดกิจกรรมออกหน่วยบริการชุมชนเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช ให้บริการด้านระบบไฟฟ้าและระบบประปาอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย พร้อมบริการสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมสานสัมพันธ์ เพื่อมอบคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนในพื้นที่ที่ให้บริการของกฟน.โดยภายในงานมีนายสารนิตอังสุสิงห์และนายธีรวัฒน์เทพอำนวยสุข ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยนางสาวสุทธิลักษณ์ยอดพยุง ผู้ช่วยผู้ว่าการการประปานครหลวงมาร่วมเปิดงาน
การไฟฟ้านครหลวงและการประปานครหลวงเนี่ย เราได้ให้บริการออกหน่วยกับประชาชนเนี่ยมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ แต่คราวนี้เราเพิ่งมาดำริในปีนี้ว่าเราทั้งสองเป็นหน่วยงานที่ อยู่ในสังกัดของกระทรวงมหาดไทย ก็มีหน้าที่ที่จะดูแลบำรุง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน ฉะนั้นเราก็ควรจะมาร่วมทำงานร่วมกันนะฮะเพื่อการออกหน่วยเนี่ยจะได้มีประสิทธิภาพนะครับ
กิจกรรมออกหน่วยบริการชุมชนในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อสนองนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงกับการประปานครหลวง ในฐานะรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมสนองนโยบายดังกล่าว จึงร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นมา เพื่อให้คำแนะนำด้านระบบไฟฟ้าและระบบประปาแก่ประชาชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนอีกด้วย โดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.mea.or.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ MEA Call Center 1130 ตลอด 24 ชั่วโมง